กินวิตามิน หนึ่งสอง ง่าวเก่งมาก อ่าเม็ดที่สองหนึ่งสองสาม อ้าวเก่งมาก ตาหวานนั่งดูเลย ตาหวานกินหมดแล้วหนึ่งสอง สามอ่าเม็ดที่สามผ่านไป อ่าเม็ดที่สี่ หนึ่งสองสาม ว้าย <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ อ่ะ เม็ดที่ห้าทางนี้มาทางนี้ลูกมาเร็ว หนึ่งสอง ว้าย ไม่ผ่าน อ่ะตาหวาน เม็ดที่หกฟึบอ่าไม่พลาด เม็ดที่เจ็ด ฟึบ อ่าเม็ดที่แปดฟึบ เก่งมาก โอ้ตาหวาน